สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูผลการแข่งขันลีกตุรกีในสัปดาห์ที่ 18 กันนะครับ ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร แล้วก็อันดับที่อยู่ในสัปดาห์ที่ 18 นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ Sariyer เพิ่งแข่งไป 17 เกมนั่นเองนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับนูโรเฟอร์นะครับแพ้ให้กับเมิร์สกรุ๊ป0-3 คารายอลาลีนะครับก็แพ้ให้กับทาง Sariyer 2-3 เยซิยุสนะครับก็แพ้ให้กับ PTT 0-3 ส่วนโคเซโบลูเอาชนะไอดินไปได้ 3-0 เอ็กซาซิบาซินะครับก็เอาชนะ กาลาตาซารายไป 3-0 เฟเนบาเช่แพ้ให้กับเติร์กฮาวา 2-3 และก็โบลูนะครับแพ้ให้กับทางวากิฟแบงค์นะครับ 1-3 นี่ก็เป็นผลการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนอันดับนะครับ ก็อันดับ 1 ชั่วคราวเป็นเอ็กซาซิบาซินะครับแข่งไป 18 นัด ได้ ชนะ 15 แพ้ 3 นะครับวากิฟแบงค์อยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแค่ 17 นัดนะครับชนะ 15 แพ้ 2 เติร์กฮาวานะครับแข่งไป 18 นัด ชนะ 14 แพ้ 4 เฟเนบาเช่แข่งไป 17 นัด ชนะ 13 แพ้ 4 กาลาตาซารายชนะ ไป 12 แพ้ 5 ใน 17 นัดนะครับแล้วก็ PTT แข่งไป 16 นัด ชนะ 11 แพ้ 5 เมิร์ดกรุ๊ปแข่งไป 9 นัดแพ้ 9 นี่ก็เป็น 7 อันดับที่ มีผลการแข่งขันตามนี้นะครับซึ่ง PTT ก็ถือว่า มีการแข่งขันที่น้อยที่สุดนะครับส่วนโคเซบาลูแข่งไป 17 ชนะ 8 แพ้ 9 ไอดินนะครับแข่งไปเต็มแม็กนะครับ 18 นัดชนะ 7 แพ้ 11 แล้วก็โบลูแข่งไป 18 นัดเช่นกันนะครับ ชนะ 5 แพ้ 13 ส่วน Sariyer นะครับแข่งไป 17 นัดชนะ 5 แพ้ 12 ส่วน นิโลเฟอร์นะครับแข่งไป 18 นัดเต็มชนะ 4 แพ้ 14 คาลาลอนยาลีนะครับแข่งไป 17 นัด ชนะ 3 แพ้ 14 แล้วก็ปิดท้ายด้วยเยซิยุสนะครับแข่งไปเต็ม 18 นัดชนะ 1 แพ้ 17 นี่ก็คือผลการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 18 นี้นะครับ และก็ยังต้องรอลุ้นกันนะครับว่าในนัด ที่ ยกเลิกไประหว่าง Sariyer กับเฟเนบาเช่จะมีการกลับมาแข่งขันเพิ่มเติมอีกไหมเพื่อที่ จะให้ครบทุกนัดหรือว่าจะใช้เปอร์เซ็นต์การแข่งขันเหมือนกับลีกญี่ปุ่นนะครับเราก็มารอลุ้นแล้วก็ติดตามกันต่อไป ผู้เล่นที่ พัฒนาขึ้นได้อย่างชัดเจนแล้วก็เรื่อยๆก็คือชัชชุอร โมกศรีนะครับก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับคอยติดตามกันต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ